ข้าน่ะ ยอมเสี่ยงชีวิต ไม่ใช่อาจารย์ไปแล้ว เจอแล้วเหี้ย
โอ้เสื้อแห่หัวสวย
ได้เวลาทำแป้ง
แม่งเฮ้ยคือจะบอกว่า เตาทาโกะ คักมากคักกันที่ว่าเดี๋ยวขึ้นภาพ research ให้เราถ่ายภาพไว้ก่อนหน้านั้นแล้วประเด็นคือถ่ายภาพตอนมันเสียไว้แล้วด้วย <laughs> แล้วเพิ่งซ่อมเสร็จ อันตรายอะอย่าอุปกรณ์อะไรอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรที่อันตรายอย่าใช้นะ
เหี้ยอยู่ดีข้ามไปเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปเลยนี่เหี้ย
ก็ ผ่านนากิสึกอะนั่นแหละนะเอาละเดี๋ยววันนี้เรามาทำทาโกยากิหมึกแท้
ไม่ใช่เบิร์กว่า
ๆหมึกแท้ๆ
แทนปั๊มผมไปก่อน
ไอ้พวกนอกรีด พวกมึงมันนอกรีดเนี่ย
ตากล้องมีหน้าที่แค่ถ่าย <laughs> แล้วก็ซ่อมอุปกรณ์นิดหน่อย ถือว่าตากล้องนี่ผ่านนะซ่อมอุปกรณ์สำเร็จ
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นคอดิ
เฮ้ย คลิปนี้สนับสนุนโดย ไม่มี
ไม่มีนะ
แห่หัว
แต่เรา ต้องอนุมานขึ้นมาเองว่าสนับสนุนโดย
ใช่เหรอ
ซุด
โอเคสนับสนุนสุด
กับโอดินได้ ส่งค่าทำขวัญมาสนับสนุนพวกเรา
เฮ้ยสุดประทานพรให้เครื่องใช้ได้เว้ย
เพื่อมาทำคลิปนี้
เดี๋ยวนะแล้วโอดินมันเกี่ยวอะไรวะ
นี่ไงเพราะว่าแอดการ์ดไม่ใช่ผู้คนแต่เป็นเมือง
อันนั้นต้องทอวะ ผู้สนับสนุนรายใหญ่คนมันต้องทอวะ
อ๋อ
เอาล่ะอันนี้คือขั้นตอนการผสมแป้งเพื่อนไปเตรียมหมึกเลยเพื่อน
ใช้สายฟ้าบ่อยไปหน่อย
ฝากเพื่อนเตรียมหมึก เพื่อนเตรียมหมึกอย่างที่เราตกลงกันไว้เตรียมหมึกมาเลย
ไอ้พวกดอกรีด
อ้า
อะไรอ่ะ
ยไม่เป็นไร40 บาท ทอเขาสั่ง
ดูเรา
โอ้ไปเพื่อนทำปลาหมึกซะ
ทำไมเราต้องมาทำของนอกรีดแบบนี้
เพื่อน เราไม่มีทุนเพื่อน เราไม่มีทุน ช่องเรายังเล็กอยู่อ่ะลองคิดสภาพดิมาถ่ายเอาสนุกก็พอแล้วจริงไหม
คำถามคมไหม
สนุก
อันนี้เรา
ไอ้เหี้ยมันมีช่องให้ฉีกทำไมกูไม่ฉีก
ก็เทน้ำเพิ่มปริมาณ
ปริมาณน้ำ
เพิ่มปริมาณน้ำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าแป้งมันจะเหนียวหนึบตามที่เราต้องการ
คือจะบอกว่าครัวขิตทุก part ฉากไม่ซ้ำสัก part เลยนะ <laughs> รอบนั้นเปิดตรงนี้
รอบนี้มีเต็นท์
รอบนี้มีเต็นท์ <laughs> รอบแรกนี่คือพวกเราจำได้ไหมเฮ้ยจำคลิปเบอร์เกอร์เมื่อปีที่แล้วได้ป่ะที่เราทำอ่ะ
โอ้โห
เรานั่งแบบกล่องลังไม้ถ่ายภาพตรงนี้มุมเนี้ย
เฮีย
จำได้ไหม
ได้
พวกเราเติบโตกันมาเยอะมากแล้วนะแต่ว่าห้องครัวนี้ไม่เคยเปลี่ยน
แน่นอน
ครัวนอกรีด
อยู่กับเราก็อยู่กับเราอย่างนั้นเลย
เนี่ยนะ
นี่ปลาหมึกแท้ใช่ไหมเพื่อน กลางมาว่า
ของนอกรีด
ปลาหมึกแท้ <laughs> นี่ปลาหมึกแท้
เยี่ยมึงไม่น่ารักเลย
เพื่อนทานเอามาดิ เนี่ยปลาหมึกแท้เลยเนี่ยดูมีหนวดด้วยสี่หนวด
อันนี้น้ำเราก็เทไปเรื่อยๆนะถ้าเราเททีเดียวมันก็จะ เป็นเหลวไปหมดเราไม่ต้องการเราก็เทไปเรื่อย
เราต้องมาทำอะไรนอกรีดแบบนี้ด้วย
ๆว่าชักจะแปลกๆอะ
โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนเต็มของเสร็จเลยนะ
ไป
โอเคโอเค
อันนี้คนก่อน
โอเคโอเค
มันดูคนไม่ค่อยสะใจแล้วมาคนไหน
แม่ เอาของมาฝาก เลยต้องหยุดแป๊บนึง
คือตอนแรกอะถ้าเราไม่ทำทาโกะนะ จะเอาเครื่องชาร์จแบตเนี่ยมาทำสเต็กกินละ
แต่แปลกมากเวลาผมดูคลิปพวกญี่ปุ่นเขาจะชอบใช้ค้อนเนี่ยคนพวกแป้งกัน
อืม
แต่พอเรามาคนเองบ้างอะรู้สึกไม่ค่อยสะใจเลย
เนี่ย
ก็เลยต้องเอาตะเกียบมาช่วยหน่อย
จริงๆหยอดแป้งได้แล้วใช่ไหมตอนนี้
ถ้าก่อนจะ
ก็มันก็เหนียวอยู่นะ
เนี่ยแล้วใช่ไหม
ก็
เอาล่ะเปิดเครื่องเปิดสวิตช์ได้
เพราะผมยังไม่ได้เทนี่ผสมเลย ว่าจะเทเนี่ยผสมเข้าไปในน้ำให้เขาทำหน่อยก็ทำบ้าง
ผสมด้วยเหรอ โอเคป่ะ
อันนั้นคืออะไรครับ
เอาตะเกียบไว้ทำอะไรเนี่ย
อันนั้นคืออะไรอันนั้นคืออะไร
ก็ไว้คนอ่ะ
ไม่อันนี้ถืออยู่คืออะไร
อันนี้คือซอสน้ำปลาโอนะเป็นน้ำซุปญี่ปุ่นไม่มีผงชูรสไม่มีวัตถุกันเสีย
โอ้ โอเคครับ
ไม่มันคือผงชูรสอยู่แล้วในตัว ไม่ต้องบอกว่ามันไม่ใช่
แล้ว
ซื้อมาเมื่อ2
ผงชูรส
ปีที่แล้วอันนี้
อะ
เย้เตา4 ปีวัตถุดิบ 2ปี
แล้วปลาโอเราตอนเนี้ยโอ้โอ้โอ้
โอ๊ย อะไรวะ
สเก็ตบอร์ดล้มสเก็ตบอร์ดล้มไม่เป็นไร
โอ้ย
จิตตัวเออยากขี่สเก็ตบอร์ด
เราก็ราดไปนะครับ
ล่าเลยครับผม
It's juicy
อ๋อแล้วก็คน เพื่อนไม่ต้องชิมก็ได้เพื่อน
นัวๆดิใช่ได้
เอาละเปิดเตาแล้วก็
เริ่มใหม่ดิ
เดี๋ยว
อ้าวกูตายเลยเพลงภาพนี้ กูตาย
วิสี่เดียว
แต่ละ part นี่คือจำสูตรไม่ได้นะ
เข้าตู้เย็นแม่ง
หนีเลยเหรอ
ไอ้คิมแต่ละ part นี่คือพวกเราทำอะไรกันเราจำสูตรที่เราทำแต่ละ part ไม่ได้เลย
อันนี้ก็โดยเฉพาะอันนี้ก็แก้ไขโดยเฉพาะหน้าเลยแบบอยากทำทาโกะว่าเอ้ยเราก็ซื้อของมาทำมั่วๆเลย
คำถาม
คือ
แป้งจะสุกไหม
น่าจะสุกแหละทาน้ำมันก่อน
สุกโอเค
ว่าจะเทว่าจะผสมมันว่าเราว่าจะผสมแป้งอันนี้ก่อนแล้วก็เทใส่แก้ว
คำถาม
แล้วก็เอาแก้วเท
คำถามคือ
ไหวไหมเพื่อน
มันจะไม่ดำใช่ไหม
ผมยังมีน้ำมันไง
น้ำมันนะทาน้ำมันนะคิมเดี๋ยวเอาทิชชู่จุบน้ำมันแล้วก็ทาก่อน ทาเตาอ่ะ
นี่เราจะใช้มันยองเนส
มายองเนส
มาลองอะไรนะ
ตาเด็กตาเด็ก
มา
เฮ้ยเขาไม่สปอนเซอร์ไม่
ตาเด็กทีโพส
ก็ไม่
ตาเด็กทีโพส
มายองเด็กทีโพส
มายองเด็กทีโพส
โอเคไม่แต่พูดถึงโอ้โหดูของทำถ้าต้องขยับกล้องหน่อยแต่พูดถึงว่าน้ำมันทาเลยน้ำมันทารอเลยก็ได้
จัดไป
โอเค
กูจะไม่กินแป้งดิบนะกูรู้แล้ว
เดี๋ยว
ตั้งแต่คราวนั้นแล้ว
ฉันจะไปเตรียมแก้วเพื่อมาเท
คำถามคือที่จริงอ่ะเราควรทาน้ำมันก่อนจะจุดเตานะ
นั่นดิ
ได้
ทาน้ำมัน อันนี้คือการ
อันนี้ก็โอ้ยจะแทงเก็ตแล้ว
เอ้ยรู้สึก
แล้วก็เทน้ำมันใส่อันนี้
เออพอรู้สึกไม่สะใจ
อ่า
วางตรงไหน
อันนี้ล้างแล้วใช่ไหม
มั้ง
โอ้ยจานใส่ทาโกะน่ากินมากเลยดูดิน่ารักโคตรดูกับของทำครัวแล้วก็วัตถุดิบที่ใช้ดิ อันนี้น่าจะไฮไลท์เด็ดนะ
ใช่
ไฮไลท์เด็ด
น่ารัก
เดี๋ยวพอถ่ายภาพปกอะสวยนะแต่ข้างในอะดูดิ
แล้วกูก็จำไม่ได้เลยไปได้มาตอนไหน
อ้าว
มันมาไงก็ไม่รู้จู่ๆมันก็อยู่ตรงเนี้ย
กูทำไมเนี่ย
เฮ้ยเอาวะ
เฮ้ยถูกด้าน
เทเยอะๆไปเลยขวดลง
เฮ้ยแค่นี้มันพอก่อน
เดี๋ยวก็ ฮุบโอ้โห ทาน้ำมัน
ทาไม่ทั่วไอ้ ตอนนี้รู้ไหมรู้สึกว่าอะไร
ร้อน
มองไม่เห็น
ตายหาแล้วอ๋อฉันมีนี่
ทำไมเราต้องทาน้ำมันวะทำไมเราไม่เทน้ำมันลงไปเลย
เทน้ำมัน
ไฟฉายอนาค
แต่เอ้ยแล้วเปิดนี่ก็โดนด้วยนะอย่าลืม
ต
<laughs> ไม่ใช่อนาคตใช้ไม่ได้แล้ว
พลังแห่งอนาคตทำไมใช้ไม่ได้เลย
ไม่ใช่อนาคตหมดอนาคตแล้ว
หมดอนาคต นั่นแหละอนาคตพวกเราหมดแล้ว เอ๊ะ
โอเคแล้วก็เปิดพลังงาน
โคตรลมเย็น
อย่าไปโดนข้างหน้านะ ตอนมันเสียคือแบบมันสวิตช์หลุดมาแล้วอะ
เอาละทีนี้ทำงาน
คิมเอาจริงๆอะมันไม่เสียเลยเว้ยแค่สวิตช์หลุดเฉยๆอะ
เอาแป้งเทใส่แก้วแล้วก็
มาคนหนึ่งเทอีกคนหนึ่งวางหมึก
เดี๋ยวฉัน
วางหมึกก่อนแล้วเท
ฉันวางหมึกเอง
โอเควางหมึกเอ้ยเพื่อนยอมรับแล้วเป็นหมึก <laughs> หยุดเซนเซอร์
มันไม่ใช่หมึกนี่หว่า
เซนเซอร์ละไป
โอ้ย สุดท้ายกูต้องเขียนมันขึ้นมาเองอยู่ดีจริงนะ
เนี่ยตะเกียบ
แล้วไม่มีเก้าอี้เพิ่มเหรอ
เนี่ยนกตะเกียบเก้าอี้
อันนั้นแม่งพัง
อ๋อ ก็เก้าอี้จากอนาคต
เอาละ ลองทดสอบประสิทธิภาพของตัวเองก่อนดิ
เฮ้ยเชฟเอาแล้ว หยอดแป้งลงไป จะลุ่งจะล่วงไม่รู้ มาดูกัน
ว่าล่วงวะ
ดูพออยู่ออกมาปุ๊บ
กิน
เออใช่จริงด้วยบางอันที่มันไม่สวยแม่งลืมลงน้ำมัน
ไหน โอ้ยกินโอ้ยเพื่อนลองกินดิ โอ้
โอ้นี่เรากินที่คุ้นเคย
โอ้
ขอกลับบ้านได้ไหม
แบ่งดิแบ่ง
กูโรยกินกับข้าวเพียวๆยังได้เลย
นี่
เฮ้ยกูว่าน่าจะหมดละมั้งเนี่ย
ไม่หมดหรอกโอ้
โรยไปให้สะใจไปเลย เหี้ยไม่มีมันไม่มีสาหร่ายอ่ะ
ค่อยๆโรย
ไอ้คิมอย่าเพิ่ง ลูกชั้น
เราปิดพัดลมด้วย
ลูกชั้นนี่ลูกนี้
ไป
ไอ้คิมราดซอสคิมราดซอสคิมราดซอส
ราดซอส
มาอยู่นี้ไม่ใช่เหรอ อันนั้นซอสมันใช่ไหม
ซอสมันด้วย
เฮ้ย ราดซอสราดซอส
เอาราด
ไม่มีสาหร่ายไม่เป็นไร บีบมายองเนส
อะไรอย่างเงี้ย มันต้องไปเปิดรู <laughs> ไม่จัด
แวบโอเค
ก็ใส่ฝาให้เรียบร้อย แล้วก็บีบ
แล้วก็โรยปลา โอ้ อ่ะคิมตะเกียบกินไหมคิมจิ้ม
เลย
<laughs> เฮ้ยคิมร้อนนะร้อนนะ ร้อนนะสกินย่อ ลวกปาก
ว่าแล้วเอามั่งดีกว่า
เป็นไง
อะไรเหรอ
ร้อน
ร้อน
เอา
แม่ง
เอาบ้าง
มันคือ
ลูกชิ้นหมูเด้ง
ขนมปัง
ไส้กรอก
ไส้กรอก มันคือขนมปังไส้กรอก
ราดซอสลงไป อือหือ
เสียบ่ายสามจะครึ่งแล้ว
ราดซอสลงไปต่อไปก็บีบมายองเนส แล้วก็
ใส่ไข่เพิ่ม
โรยปลาโอลงไป โห เฮ้ย
โอ้ย
โห
โอ้
น่ากินว่ะ
ย
น่ากินว่ะโอ๊ย
ทำไมน้องหมีน่ารักของกู
ชิมบอกว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วกูเก็บล้างคนเดียว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จากการที่เคยชิมแป้งดิบมาและใส่ไข่ทำให้กูรู้ว่าอย่าพลาดไปแดกอีก
ขอชิมหน่อยนะขอชิมหน่อยอ่ะ
มันก็มีเสียงสู้ มา
สุสานนะ โอ้ทำไม
โดยรวมก็ไม่ได้แย่
อ๋อตะเกียบกูอยู่นี่กูก็ว่าทำไมตะเกียบกูเหนียวเหนียว ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่
ไม่ได้แย่ก็ไม่ได้แย่
ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ใช่
แต่ก็ไม่ใช่ขนมปังเลยอ่ะ น่าจะลองรอแป้งสุกกว่านี้นิดนะ
feeling ไม่แย่แต่ เอ้ยเนื้อสัมผัสไม่แย่แต่ feeling ไม่ใช่ แต่ไส้กรอกนี่ทดแทน ความเด้งดึบๆได้อยู่
โอ้ย ถามว่าเป็นไงใช่ไหม ถ้าไม่มีซอสกับมายองเนส
จืด
จืด
เกิดอะไรขึ้นเราแก้ด้วยซอส
โอ้ยแต่ก็โดยรวมถือว่าโอเคนะให้ผ่าน สมแล้วกับรายการคือเตาก็เสีย
เอาว่ากิน
กินได้ก็พอ
กันตุยแล้วกัน
แล้วกินกันตุย
กินกันตุยทำเพื่อกินกันตุย
กินเพื่ออยู่อ่ะกินเพื่ออยู่เอาละอีกคำส่งท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็ทำแล้วก็จบให้นั่นนี่นะโอ้จบจะไป
จัดไปครับ
ไปคิมไปเลย
ร้อน
ไม่ร้อนไม่ร้อนตรงนี้เย็นอยู่
เดี๋ยว
เอาละ
อร่อยโอเคโอเค thank you
รุ่นที่ 3
ว้าว
โอเคโชคดีโชคดีอร่อยครับทุกคน
Adios. อ๋อ
ร้อน
ร้อน ร้อน โอ้
โอเคตัดจบเลยไข่ต้ม ใส่ไข่เพิ่มใช่ไหม
ใช่ครับ
ลืมใส่ไข่
ลืมใส่ไข่ เราก็เลยตอบไข่
แล้วดูดิแล้วคือทดลองไปแล้วดูดิลูกชิ้นอะ
เราเพิ่งไปซื้อไข่เมื่อกี้เลยข้างหลังนู้นนะ
ไอ้ลูกศิษย์โอซาก้ามึงก็ไม่ท้วงอะไรเลย
เอาละโอเคโอเค
สีมันเลยเหมือนลูกชิ้นหมูเด้ง
หมูเด้ง
หมูเด้งนี่ตอนนี้เราใส่ไข่ไปแล้วสีอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย
บูเดน โอเคโอเค
จัดไป
โอเคงั้นไปทำต่อเดี๋ยวเสร็จค่อยขึ้นภาพต่อใช่ไหม สีลูกสวยสุด
ครับ
เฮ้ยพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ถ่ายภาพพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ ร้อนนะเพื่อน
ร้อนเลย ข้าน่ะ ยอมเสี่ยงชีวิต ไม่ได้อาจารย์ไปแล้ว นี่คือตอนร้อนๆนะฮะเราจะมาลอง
คิมลาก่อนนะนายจะไม่รับรู้รสชาติไป2
ลาก่อนนะเพื่อน
วัน
โอ้
โอ้ยอร่อยขึ้นไหม
ลวกปาก
โอเคตัดจบแล้วแล้วจบแล้ว
อร่อยครับ อร่อยครับ อร่อย